แต่แล้วก็มีวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอเป็นคนที่ฟ้า
วันหนึ่งฉันเดินผ่านเธอเธอรู้ไหมว่าฉันมีใจให้เธอ
หัวใจของฉันไม่เคยหวั่นไหวแต่เมื่อเจอเธอหัวใจของฉันก็เริ่มหวั่นไหวเมื่อเธอมองฉัน
แค่เราสบตา หัวใจของฉันก็ลุกเป็นวาวเมื่อเจอเธอ
หรืออาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตบันดาลให้เราได้เจอกัน
และเราก็ไม่มีวันจะทิ้ง เป็นเพราะความรักของเรา
ซึ่งเธอเป็นคนเดียวในใจของฉัน
ฉันไม่เคยเลือกมองใครนอกจากเธอ
เป็นเพราะเธอทำให้ฉันได้รู้ว่าความรักมันเป็นเช่นไร
ซึ่งเธอก็รู้ว่าฉันชอบเธอมานานอยู่ ลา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  You I love you so much no one ways so much
เรามาลองเปิดใจและเรามารักกันเธอจะติดใจแน่นอนเรามาลอง
แค่เราสบตา หัวใจของฉันก็ลุกเป็นวาว